วิธีเปิด campmode นะครับ โดยให้ไฟดับทุกดวงนะครับ ตอนนี้คือเครื่องยนต์ติดอยู่เนาะไปที่โหมดฉากแล้วก็เปิด campmode เปิดปุ๊บ แอร์ทำงาน เราก็ปิดไฟทุกดวงนะครับ จนดับหมด สังเกตจะยังเหลือไฟ daylight นะครับเห็นไหมเห็นไฟ daylight อยู่ หลังจากปิดไฟทั้งหมดแล้วนะครับทำให้ทุกดวงดับด้วยการปรับหน้าปัดนะครับ ที่เป็นเลขศูนย์เนี่ยให้เป็นสามขีดนะครับ ด้วยวิธีการเปิดประตูครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นจากเบาะ ให้เบาะรู้สึกว่าไม่มีคนนั่งแล้ว สังเกตนะครับจะเป็นสามขีดแล้วเท่านี้เราเราก็กลับไปนั่งได้ แล้วก็ปิดประตูล็อกรถ เห็นไหมครับ ตอนนี้แม้แต่ลงรถ ออกมาดูก็อยู่ในโหมดแคมป์แล้วนะครับ ก็คือไฟไม่ติดเลยนะครับ ไฟไม่ติดสักดวงเลย เข้ามาในรถใหม่ ตัวเลขเป็นสามขีดเหมือนเดิม เราก็ปกติครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ campmode สมบูรณ์แบบครับ มืดตึ๊บ